ครับก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับที่เราเองเราก็ยังคงต้องติดตามในเรื่องราวของกีฬาวอลเลย์บอลเดี๋ยวก็จะมีการเก็บตัวในปีนี้เนี่ยศึกสำคัญมีเยอะเลยตั้งแต่วอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกเองนะครับแล้วก็มีวอลเลย์บอลซีเกมวอลเลย์บอลเอเชียนเกมนะครับรวมไปถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกด้วยนะครับซึ่งก็เดี๋ยวรอดูว่า เราจะทำผลงานเป็นอย่างไรแล้วเรื่องของการเตรียมทีมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามนะครับเดี๋ยวก็จะมีการเข้าเก็บตัวกันนะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในกีฬาแห่งชาตินะครับตอนนี้เนี่ยประกาศรายชื่อนักกีฬาออกมาแล้วนะครับในการแข่งขันรายการนานาชาติประจำปีนี้นะครับซึ่งนักกีฬาทั้ง สิบสี่ คนที่เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจในกีฬาแห่งชาติเนี่ยก็ได้มารายงานตัวแล้วก็เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดนะครับ มีการตรวจแบบ เอ ที เค แล้วก็มีซ้ำอีกทีหนึ่งก็คือ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลปิยเวชนะครับนักกีฬาที่มารายงานตัวเนี่ยก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลที่เล่นอาชีพในประเทศนะครับ ส่วนนักตบสาวในต่างแดนอัชราพรคงยศกับชัชชุออนโมกศรีที่อยู่กับลีกตุรกีแล้วก็พิมพิชยาโกกรัมนะครับของคุโรเบะอควาแฟรี่ทัดดาวนึกแจ้งของเจทีมาเวลัสหัตถยาบำรุงสุขจากบอดี้ควินซี่แล้วก็ จรัสพรบรรดาศักดิ์ของเดนโซแอริบีสในวีลีกญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมาสมทบที่หลังนะครับปีนี้เดี๋ยวก็เริ่มจากซีเกมเลยนะครับซึ่งเวียดนามเองก็ตั้งเป้าจะแย่งเหรียญทองจากไทยเหมือนกันนะครับ สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ต่อด้วย Nations League สองพันยี่สิบสอง นะครับ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง สาม กรกฎาคม มี เอ วี ซี Cup สองพันยี่สิบสอง ที่ฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็เอเชียนเกมที่จีนปิดท้ายที่วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสาม กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคม เราอยู่สายโหดเหมือนกันสำหรับวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกก็มีโดมินิกันนะครับมีโปแลนด์นะครับแล้วก็มีเกาหลีใต้นะครับที่ก็ต้องคงต้องชิงกันอยู่นะครับแล้วมีโครเอเชีย
ค่ะ ค่ะ อย่างน้อยสุดก็เป็นทัวร์นาเมนต์ในเรื่องของการพัฒนาด้วยเพราะก่อนหน้านั้นมีกระแสข่าวว่าเอ๊ะจะมีการเรียกเจ็ดเซนกลับมาหรือเปล่า
ครับ
ก็เป็นอันชัดเจนแล้วนะคะว่าก็เดินหน้ากันต่อไปนะคะกับน้องๆที่เป็นกำลังความหวังใหม่นั่นเองค่ะ
ครับ